สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ หมอได้รับคำถามมาว่าหมอคะพลาด ก็คือไปยุ่งกับคนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV เราจะทำยังไงดีคะไม่ได้ป้องกันด้วยหนูจะเป็นไหมหนูจะแก้ไขยังไงโรคนี้มันเป็นยังไงมีเดี๋ยวนี้พัฒนายาอะไรยังไงให้หมอพูดถึงโรคนี้ให้ฟัง หมอจะพูดให้ฟังโรคเอดส์เนี่ยก็คือมีการติดเชื้อ HIV เป็นเชื้อไวรัสเป็นรีโทรไวรัสหรือเป็นเขาเรียกว่า RNA ไวรัสนะคะ พอมันเข้าไปในร่างเราแล้วมันจะแบ่งเซลล์เร็วมากเลยนะแล้วมันก็จะเปลี่ยนพันธุกรรมตัวเองเนี่ยให้มันแทรกเข้าไปใน DNA ของเราตัวมันเป็น RNA นะแทรกเข้าไปแล้วมันจะทำลายเม็ดเลือดขาวทำลายระบบภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่พอติดเชื้อ HIV แล้วไม่ได้ดูแลเนี่ยนะมันก็จะมากขึ้นเชื้อเต็มร่างและเข้าต่อมน้ำเหลืองเข้าระบบอะไรต่างๆแล้วก็กลายเป็นเอดส์ เอดส์นี่คืออาการเต็มขั้นคือเป็นโรคและฉันเป็นโรค คือมีติดเชื้อ HIV มาถึงระดับหนึ่งจนมันทำลายภูมิจนกลายเป็นเอดส์แล้วงั้นเอดส์คนละเรื่องกับ HIV นะบางคนเป็นมีติดเชื้อ HIV ก็จริงแต่เขาดูแลตัวเองดีมากกินยาสม่ำเสมอทุกอย่างโอเคมาเจาะเลือดตรวจเนี่ยแทบจะไม่เจอ ระดับของเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายเขาก็ไม่ turn เป็นเอดส์ค่ะสำหรับคนที่แบบไม่ดูแลไม่ใส่ใจกลัวไม่อยากไปพบแพทย์ไม่กินยาต่อเนื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเชื้อมันก็กระจายกระจายกระจายเยอะขึ้นแล้วก็มีอาการเป็นโรคเอดส์ขึ้นมาก็จะติดเชื้อเขาเรียกว่าเชื้อฉวยโอกาสต่างๆติดบางคนเราเป็นเชื้อราแล้วก็เชื้อราช่องคลอดนิดๆหน่อยๆนี่เชื้อราขึ้นสมองค่ะบางคนติดเชื้อวัณโรค อันนี้ก็เป็นเข้าวัณโรคเข้าสมองเข้าไขสันหลังคือมันไม่มีระบบภูมิคุ้มกันเลยงั้นคำว่า HIV เนี่ยคือเชื้อแล้วเราคุมได้ดีเราก็จะไม่ turn เป็นเอดส์นะคะ มาให้เข้าใจที่จุดนี้ก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้ยามันดีมากเลยค่ะ แล้วก็มันจะมียาทั้งแบบก่อนสัมผัสเชื้อ สูตรหนึ่งเป็นก่อนสัมผัสเชื้อฉันยังไม่เจอเชื้อแต่ฉันกลัวเพราะฉันเสี่ยงกับคนรอบข้างเนี่ยฉันเป็นมีเชื้อ HIV กันทั้งนั้นเลยฉันกลัวมากเช่นสามีที่บ้านเป็น แต่งงานกับคนที่เป็น HIV แล้วอยากมีลูกคือเรา เสี่ยงที่จะติดเชื้อแต่เรายังไม่เคยได้สัมผัสเชื้อนี่คือกลุ่มแรกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัมผัสเชื้อมาแล้วฉันโดนข่มขืนคนนั้นเป็น HIV มาข่มขืนฉันอะไรฉันรีบป้องกันไม่ให้ร่างกายเรามีเชื้อ HIV เข้ามาในร่างได้ไหมมันจะมียา2แบบค่ะกลุ่มแรกเนี่ยคือก่อนที่จะเจอเชื้อเขาเรียกว่า pre exposure ก็เขาเรียกว่า PrEP ยา PrEP ก็คือก่อนที่จะเจอเชื้อฉันอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมากเช่นอะไรบ้างล่ะ เช่นแฟนที่บ้านมีเชื้อ HIV เป็น ทำงานบริการทางเพศก็เสี่ยงมากกลุ่มชายรักชายกลุ่มที่ชายหญิงนั่นแหละแต่มีคู่นอนเยอะมากเลยใช้เข็ม ยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็เรายังไม่ได้มีรับเชื้อ HIV มาแต่เสี่ยงในการที่จะรับเชื้อ อันนี้ค่ะต้องกินยากลุ่ม PrEP กลุ่ม PrEP เนี่ยมันจะเป็นยาเหมือนยาที่ต้านเชื้อ HIV แหละค่ะแต่จะมี 2 ตัวประกอบร่วมกันอยู่ในเม็ดเดียว ให้กินวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดไปเรื่อยๆเลย เขาบอกว่าจะ action ได้ดีเนี่ยก็คือกิน 7 วันก่อนที่จะไปมีความเสี่ยง 7 วันแล้วก็กินไปเรื่อยๆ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  หรืออีกสูตรหนึ่งก็คือแบบกินแค่ครึ่งวันครึ่งวันหรือ 1 วันก่อนจะมีความเสี่ยงแต่อัด 2 เม็ดเลยไอสูตรแรกเนี่ยกินไปวันละเรื่อยๆวันละเม็ดแต่นี้คืออัด 2 เม็ดเลย แล้วหลังจากนั้นพอเสี่ยงเสร็จปุ๊บก็วันละเม็ดวันละเม็ดต่ออีก 2 วันก็คือกิน 4 เม็ด2 เม็ดก่อนที่จะมีความเสี่ยง 12 ถึง 24 ชั่วโมง แล้วก็อีก 24 ชั่วโมง 1 เม็ดอีก 24 ชั่วโมง 1 เม็ดก็คือกิน 4 เม็ดในรอบนั้นนะคะ แต่ก่อนจะกินเนี่ยยาพวกนี้ซื้อตามร้านขายยาไม่ได้ต้องรับที่โรงพยาบาลนะ ซึ่งเขาจะต้องขอเจาะเลือดดูว่าคุณไม่มีเชื้อ HIV มาก่อนค่าไตค่าตับคุณดีนะ คุณไม่ได้มีเป็นแบบโหโรคทางเพศสัมพันธ์ซิฟิลิสหนองในขึ้นจ๋าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทุกอย่างโอเคดี คุณก็กินยาสูตรนี้ป้องกันที่จะติดเอาไว้ เช่น plan จะมีลูกกับสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่ากินป้องกันไว้ก่อนเลย ซึ่งสามารถป้องกันได้ถึงเกือบ 100%เลยนะ จากการศึกษา เพราะว่ายาตัวนี้ค่ะ มันจะเข้าไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของตรงทางเข้าของเชื้อ HIV อะค่ะ พอเชื้อเข้ามามันก็โดนทำลายไปก่อน ก็ไม่ได้เข้ามาในร่างของเรา side effect ของยาก็คือก็น้อยค่ะ ก็คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเล็กๆ น้อยๆนั่นแหละ แต่ถ้ากินนานเกิน เช่นประกอบอาชีพหญิงบริการใช้ condom ก็ดีไหม แต่ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ ก็กินป้องกันไว้ด้วยแต่นานเกินเนี่ยกระดูกบางได้ค่ะแต่มันเดี๋ยวนี้ยามันพัฒนาไงป้องกันได้เกือบ100%แล้วรู้ไหมคนที่เป็นมีเชื้อ HIV เนี่ยถ้าเขาบอกมีเชื้อแล้วรู้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ แล้วก็กินยาสำหรับต้านเชื้อ HIV ที่พัฒนามาในกินวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดแล้วรักษาสุขภาพกินต่อเนื่องเป็นคนมีวินัยในการกินยายาพวกนี้ต้องกินตรงเวลานะ เช่นยากลุ่ม PrEP เนี่ยกินเวลาเดียวๆกัน แล้วกินต่อเนื่องทุกวัน อะไรพวกนี้ค่ะเขามาเช็คเจาะเลือดเช็คดูในคนที่เคยติดเชื้อ HIV เนี่ย แทบจะหาเชื้อไม่เจอเลเวลเชื้อน้อยมาก ซึ่งถ้าเกิดเลเวลเชื้อมันต่ำมากจนตรวจเชื้อไม่เจอเนี่ยแต่ไม่ได้หายนะคะ มันยังมีเชื้อที่แอบนอนหลับอยู่ในร่างกาย เมื่อไหร่เราหยุดกินยาระดับเลเวลยาหล่นไปมันก็ขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าคุณกินยาตลอดตลอดเนี่ยไม่ได้ต่างกับคุณสุขภาพจะแข็งแรงปกติเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เชื้อมันไม่มีไปทำลายเม็ดเลือดขาว คุณก็ healthy ปกติบางคนอยู่จน70-80 เพื่อนเสียชีวิตจากโรคอื่นไปก่อน แต่ฉันเป็น HIV แต่ฉันดูแลตัวเองดีกินยาจนยามันกดจนไม่เหลือเลยอ่ะตรวจแล้วก็ไม่เจอเชื้อ เลย แล้วก็อะไรคะ แล้วสามารถมีเพศสัมพันธ์ สามารถแพร่เชื้อได้น้อยลงเยอะมาก เพราะคุณไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกายคุณน่ะ จนกว่าคุณหยุดยาสักพักมันค่อย up ขึ้นมาที่ มันหลับอยู่มันก็ค่อยตื่นขึ้นมา แต่ยา PrEP เนี่ยมันเป็นอันนี้แหละค่ะที่หมอพูดก็คือฉันจะมีความเสี่ยงก็กินไว้ล่วงหน้าวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือมีเสี่ยงไปแล้วโดนไปแล้วเข็มตำคนนั้นเป็น HIV มีเชื้อ HIV อยู่หรือโดนข่มขืนหรือถุงยางแตกยุ่งไปเมาเมื่อคืนยุ่งมารู้อีกทีอ้าวเธอมีเชื้อ HIV หรอกรีดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะเป็นสูตรเรียกว่า PEP คือ post exposure คือฉันมีเชื้อเข้ามาแล้วว่ามีเชื้อปึ๊กเข้ามาแล้วว่าฉันไม่ให้เชื้อมันจะเข้าร่างกายฉันเนี่ย ต้องรีบมาหาหมอเลยเจาะเหมือนที่หมอพูดเจาะดูว่าคุณยังไม่เคยมีเชื้อ HIV นะไม่มีซิฟิลิสไม่มีเอดส์ไม่มีหนองในไวรัสตับอักเสบบีนะค่ะไตค่ะตับคุณดีนะแล้วจัดยาอะไรค่ะแบบ3เม็ดอันเมื่อกี้มันจะถ้าสูตรก่อนที่จะเจอเชื้อเนี่ย เป็น PrEP เนี่ย PREP เนี่ยจะ2เม็ดแต่เขาจะรวมอยู่ในเม็ดเดียวกันนะแต่อันนี้จะเอายามา3เม็ดแล้วให้กินค่ะก็คือกินไปเลยเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ถุงคุณยุ่งกับคนที่มีเชื้อ HIV ตอนตี 1ตี 2คุณก็รีบมาโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินตอนตี 3เลยค่ะกินเข้าไปเลยนะคะแล้วก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ครบ28วันหรือ1เดือนประมาณ 28-30 วันนะซึ่งก็จะป้องกันได้ก็ค่อนแบบเยอะอ่ะ อันนั้นมันเกือบ 100% อันนี้ก็ 80% เพราะว่าเรามีสัมผัสเชื้อเข้ามาแต่เราจะกำจัดเชื้อมันออกไปไม่ให้มันเข้ามาฝังในร่างกายเราต้องกินก่อน72ชั่วโมงกินเร็วเท่าที่สุดเท่าที่เร็วได้จะยิ่งดีแล้วถ้าเกิดว่ามันมาอย่าเกิน72ชั่วโมงงั้นเชื้อมันแบ่งตัวเซลล์เข้าไป ต่อมน้ำหลงน้ำเหลืองแล้วไม่เอาเรากินภายใน3วันอย่าเกินเร็วได้เท่าที่เร็วได้เลยอะค่ะวันเดียวหรือ1ชั่วโมงเลยป้องกันได้ 80% นะคะซึ่งก็ต้องถามว่า กินครบ1เดือนแล้วก็เจาะเลือดตรวจใหม่อ้าวฉันยังไม่เป็นโอ้โอกาสรอดก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอีก3เดือนตรวจใหม่ 100% ที่จริง1เดือนเจาะดูเนี่ยถ้าตอนนั้นไม่เป็นเนี่ยก็โอกาสแทบจะแบบยา work เต็มที่แล้วล่ะค่ะแต่ก็แค่ว่าฉันก็รออีก3เดือนเจาะใหม่อีกทีนะคะอันนี้ก็คือกำลังจะพูดว่าคนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ย HIV เป็นแล้วฉันตายเป็นแล้วชีวิตฉันจบอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะบอกมันพัฒนายามาจนแบบแม้แต่คุณเป็นปึ้งอย่าไปกลัวค่ะไปเจาะเลือดตรวจที่โรงพยาบาลอ้าวเป็นหรอคุณป้องกันก่อนสิคุณกินยาเลยยายุคนี้มันเหมือนคุณเป็นความดันนะคุณกินยาลดความดันทุกวันไปตลอดชีพใช่ไหม แต่นี่ก็คือเป็นมีเชื้อ HIV ในร่างหรอคุณก็กินยาค่ะ ไปเรื่อยๆเลยเชื้อสงบดูแลตัวเองดีสุขภาพดีทุกอย่าง happy ตรวจมานี่ไม่เจอเชื้อในร่างกายเนี่ยมันก็จะแพร่ออกได้น้อยมากแล้วก็เชื้อมันก็ไม่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของเราแล้วก็ไม่ติดเชื้อพวกฉวยโอกาสค่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ตอนนั้นหมอเป็นนักเรียนแพทย์ ที่มีเอดส์เข้ามาใหม่ๆมีเชื้อ HIV เข้ามาใหม่ๆหมอยังเป็นแบบปี3ปี4อ่ะหลายปีแล้วค่ะตอนนี้หมออายุตั้ง50 51ตอนนั้นหมอนักเรียนแพทย์เนี่ยอายุเท่าไหร่20อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเอดส์เข้ามาใหม่ๆอ่ะโอ้โหหมอไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็อยู่แผนก ER มีแบบรถผู้ชายชนเปี้ยงมาแล้วปั๊มหัวใจเลือดทะลักเลยนะแล้วหมอแผลตรงเนี้ยมีแผลตรงนาฬิกาแผลสายนาฬิกาแล้วตอนนั้นไปแบบไปยุ่งไปปั๊มไปเหมือนกับโอ้ยกลัวมากเลยแล้วก็มาตรวจดีคนนี้เป็น HIV ซึ่งแต่ละตอนนั้นหาคนเป็นยากค่ะก็ตื่นเต้นมากแล้วเราก็ตรวจเจาะเลือดของตัวเองโอ้ยทุกกี่เดือนกี่เดือนจนแบบโอเค แต่ตอนนี้มันพัฒนายามามากค่ะ คุณเป็นคุณไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ คุณกินยาต้านไว้เลย อย่าต้านยาค่ะแล้วก็ถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินเป็น pre exposure post exposure มาโรงพยาบาลเลย ไอ้พวก pre เนี่ยป้องกันไว้ก่อนได้ 100% เลยนะ เกือบ100นะ post นี่ก็ 80% นะคะนะคะ งั้นกำลังจะมาให้ความรู้เรื่องว่าโรค HIV แต่การกินยาพวกนี้ป้องกันได้แต่เชื้อ HIV นะ บางคนแบบฉันกินยาป้องกัน HIV ไปแล้ว ไม่ได้ป้องกันซิฟิลิสหนองใน ไม่ได้ป้องกันเริมหนองในแท้หนองในเทียมนะ มันป้องกันแต่ไอเชื้อไอ ตัว HIV ที่มันเป็น RNA ไวรัสเนี่ยค่ะ นะคะงั้นรู้ไว้ไม่ได้ป้องกันท้องไม่ได้ป้องกันอะไรเลยดีที่สุดก็คือรักเดียวใจเดียว แล้วมีอะไรก็ใช้ถุงยางนะคะก็คือแบบมันจะป้องกันได้หมดป้องกันท้องก็ได้ป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์อื่นๆก็ได้ไม่ใช่แค่ HIV อื่นๆได้หมดแต่นี่มาพูดให้ฟังว่าถ้ามันพลาดแล้วเนี่ยเป็น HIV แล้วเดี๋ยวนี้เขายาพัฒนามีทั้งสูตรเพปสูตรเป๊ป แล้วก็มีทั้งเป็นถึงติดเชื้อมาแล้วก็สามารถอยู่อายุยืนได้ถ้าคุณดูแลตัวเองจน healthy แข็งแรงไม่ได้ต่างกับเบาหวานความดันค่ะนะคะดูแลตัวเองโอเคค่ะมาให้ความรู้เอาไว้ว่าไปโรงพยาบาลทุกคนไม่ต้องกลัวหมอค่ะไปโรงพยาบาลได้นะคะแล้วก็จะได้ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะติดตามกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ